สวัสดีนะ เอฟ ซี เราก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่เอกนะฮะ ก็เป็นข่าวดีนะ เอฟ ซี วันนี้ก็มาถึงความใฝ่ฝันของยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะฮะ ที่ทำ YouTube นะฮะ อยากให้มีวันนี้นะ นะเราก็ดีใจนะมาแสดงความดีใจกับพี่เอก
ครับ
แสดงความดีใจ
สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีช่องกัปตันสับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ช่อง
ครับ
จะกดตรง โอเค
วันนั้น
สวัสดีครับ
กินนอนกินแล้วนอนไม่หลับยังกินอยู่เหรอ
ช่องโพธิไลท์
สวัสดี
ใช่
ทุกท่านนะครับเนาะมาแสดงความยินดี
เกิดอะไรขึ้นครับ
แสดงความดีใจแสดงความดีใจ
กับพี่เอก
กับพี่เอก
เป็นไปได้ยังไงนะก็ไม่รู้
มีของจะมาโชว์เพราะว่าผมแล้ว เอฟ ซี
ได้รับอะไรครับ
ได้รับความสำเร็จทาง YouTube
ได้รับความสำเร็จทาง
อื
YouTube
ก็คือได้รับโล่
ม
อืม
ใช่ไหม
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวจะเอามา
โชว์เหรอ
อ๋อ
นี่ใน เอฟ ซี
ดีใจกับพี่เอกนะครับ
ปกติพวกคุณได้โล่อะไร
ผมได้โล่เงิน
โล่เงิน
ของผมโล่ทอง
กัปตันนะโล่อะไรโล่ทองได้ยัง
ยังครับน่าจะโล่เงิน
โง่เงินก้าวได้ยัง
ยัง
เห็นไหม
เชย
ยังไม่ไม่ได้โลด
ผมมาได้โล่ทอง
ฮะ
ได้โล่ทอง
โอ้ล้านซับเลยนะ ไอ้ยา
ดู
ไอ้ยา อะไรเนี่ย สีทอง
อืมโหโล YouTube
ไอ้ยา โล่ YouTube
ธรรมดาที่ไหน
เอาผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ประมาณสามพันแปด
โอ้โหได้โล่ทองแล้ว
โอ้ได้โล่เฉยเลย
เป็นไง
โอ้ได้โล่จาก YouTube
พวกคุณไม่พูดอะไรเลยเหรอ
แบบนี้ต้องฉลองแล้วล่ะ
ฮะพวกคุณไม่พูดอะไรเลยเหรอ
เพราะว่า
ปากค้างเลย
ทำไมยิ้มแบบนั้นน่ะ
เพราะว่าต้องต้องเปิด
ทำไมยิ้มแบบนั้น
ต้องเปิดให้พวกผมกินของในร้านให้หมดเพราะว่ามันต้องต้องฉลองใหญ่อะนะ
ต้องฉลอง
โอ้อย่าเลย
เริ่มเลยไหม
พอเถอะ
เดี๋ยวผมเล็งไว้หลายตัวอยู่นะ
พอเถอะ
โอ
ดูจากโลกผมแล้วคุณก็ยังจะกินของผมอีกเหรอ
้
<laughs>
อันนี้คือสิ่งที่ลูกผมทำให้
อ
อ
ขืำๆ
ม
อืม
เออเขาเห็นว่าเออพ่อทำ YouTube เขาก็เลย
มอบรางวัลให้พ่อเลย
ทำโล่ให้ผมเลย
อื
อืม
เออเป็นความคิดของเด็กๆเขาก็ทำให้ผมก็เออดูมีความ
ม
ความคิดของเด็กๆเนาะ
พยายามดี ทำไม่นานแล้วแต่ผมยังไม่ได้ถ่ายผมเมื่อเช้ามานั่งเห็นอุ้ย เออมันก็มันก็น่ารักดีไงเออในมุมของเขา
อืม
อืม
อ่ะเขาทำให้ผม
อืม
คุณต้องติดเอาไว้ในร้านเลยนะถ้าเป็นผมผมจะไม่ไม่เก็บไว้นะผมจะโชว์เลย
โอ้ ใช่ใช่ ผมไม่ได้คิดเออมันก็เออน่าน่าเก็บไว้ไง
อืม
ซึ่งของจริงอ่ะจะมาตอนไหนอ่ะเราไม่รู้ไงแต่เรามีตัวนี้แล้วเราก็
แสดงว่ามีตัวนี้แล้วของจริงเร็วๆนี้อาจจะมี
อื
ไม่รู้
ม
ประทับใจที่เออลูกๆเขาทำให้เออนั่นแหละ
โอ้น้ำตาไหลเลย
โอ้ โอ้อย่าร้องอย่าร้อง
ร้องไห้เลยอย่า
พูดไม่ได้เลย
พูดไม่ได้เลยเนาะ
พอเถอะ นี่เห็นไหม มีลายเซ็นด้วยคนทำบูบู
อื
ไอ้ยา
นี่
ม
มีลายเซ็นด้วย
ไอ้ยา
เป็นไง
ดู
ลงลายเซ็นเรียบร้อยเลย
เป็นไงเป็นไง
โชว์ลายเซ็นหรือลายอะไรนะ
เออมารู้ลายเซ็นภาษาเขาอ่ะเออ
อื
นี่ก็คือผลงานจากลูกชายผม
ม
โชว์พวกคุณก่อนโชว์ก่อน
แจ๋วเลยแจ๋วเลยก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
นี่โกโกไลยังไม่ได้เลยนะโล่เนี่ย
เออเห็นไหม
แล้วนี่เขาข้ามข้ามกด ระเบียบของ YouTube เลยเนี่ย
ข้ามข้ามทุกสิ่งทุกอย่างข้ามทุกกฎเกณฑ์ระเบิดทุก
อืม ไอ้ยา
อ่ะ
แจ๋วเลย
จะเอาเลยไหม
สุดจริงอะไรจริง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอามั่งนะทำมั่งนะ
แล้วสีมันเอาเอาสีอะไรมาทาล่ะสีทองบ่
เอาดินสอสีสีเหลือง
ดิสอสีเหลือง
อืม
โอ้
อ่ามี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 นูนต่ำมีเห็นไหมนี่
เหมือนมากเลย
โอ
ด้วย
้
ถือว่าความคิดดี
เออ ผมเห็นแล้วผมประทับใจเลยเมื่อเช้านั่งคุยกับปุ้ยโอ้
อือหือ โล่ทอง
ขำๆเลย
ใน เอฟ ซี อ่ะ
เขาเขียนชื่อช่องอาจจะไม่ถูกไม่อะไร
อ๋อ
อื
ก็ตามนั้นแหละตามภาษาของเขา
ม ครับ
ของเด็กๆขอบคุณที่แสดงความยินดี
อืม
คร
กับผมด้วยนะขอบคุณ
ครับผมัแสดง
บผม
มากนะครับ
ความยินดีด้วยคุณจะเลี้ยงอะไรนะ
ฮะ โอ้เลี้ยงแล้ว
แสดงความ ฮะยังไม่มีเนาะ ผมนึกว่าต้องฉลองใหญ่อะนะ
ได้โล่เงินก่อนค่อยเลี้ยงดีกว่าโล่ทองอย่าเพิ่งเลี้ยง
อ๋อ
โลทอง
อืม
มันมันข้ามขั้นเกินไปอ่ะนะ
มาก่อน
เหรอโอ
อืมเออมันข้ามขั้นเกินไปอ่ะนะเออ
้ เดี๋ยว <laughs> ไม่แน่นะเย็นนี้อาจจะมีโล่เงินโผล่มาอีกนะ <laughs>
เออนะ
อาจจะเป็นอย่างนั้น
อาจจะมีโล่เงินมาอีกนะ
โอ้ สุดจริงอะไรจริง
เออก้าวลองทำดูโล่เงิน
ไอ้ย่า
ลองทำเหรอโอ้โห
ยังไม่มีลูกยังไม่มีลูก
เอาไม่มีลูกนะ
ปลูกอะไรยังไม่มี
เออ
อืม
ลูกนะ
ครับผม
เออเอาขำๆกันสนุกสนานนะเอฟ
อ่าดีใจกับคุณด้วย
ซี เนาะ
ครับผม
เออสนุกสนานกันขำๆเนาะ
นี่ เอฟ ซี
ประมาณนั้นนี่
สุดจริงเนาะ
ผมมีของสั่งมาด้วยฮะ
เอ้ย
อะไรฮะไอ้ยา
มีของโชว์
มีมีของโชว์เหรอ
แต่ของโชว์ช่วงนี้มีแต่ของโชว์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมถือให้เอา
มาไป
ไป
มีของอยากโชว์ด้วย
มันก็ อาจจะสำคัญหรือหรือเปล่าไม่แน่ใจ
สำคัญหรือสังคัง
สำคัญสำคัญหรือเปล่า
โอ้สำคัญมากเลยอันนี้
อืม
ผมสั่งซื้อออนไลน์
อื
คุณ
คุณเคยซื้ออันเท่าไหร่ในร้านอะ
ม
คืออันละห้าบาท
ฮะ
เนี่ยอันละสิบสามบาท
สิบสามบาท
อ่า
จากร้านใช่ไหม
อ่า
อันนี้อ่ะผมซื้อมา
สองสองบาท
ห้าบาท
อ๋อ
ก็เหมือนกันห้าบาทนั่นแหละ
ไปไม่ต้องโชว์แล้วแหละทั้งนั้น
งั้นงั้นเก็บดีกว่าไม่ต้องโชว์ของแล้ว
<laughs> จริงเหรอ
ใช่
ห้าบาทเหรอ
ใช่ห้าบาท
คุณซื้อร้านไหนวะ
นั่นน่ะ
ทำไมผมซื้อแต่สิบสิบห้าบาท
ส่วนใหญ่ห้าบาทนะคุณไปซื้อที่ไหนในห้าบาทเนี่ย
โอ้ซื้อออนไลน์งั้นไม่ต้อง
แล้วเสียค่าส่งอีกเหรอ
ช่างมันเถอะ
อ่ะโชว์โชว์หน่อยอ่ะโชว์
พอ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 
งั้นไม่โชว์
อายแล้ว
โชว์โชว์อ่ะโชว์หน่อยเถอะอ่ะ
ดีกว่า
โยนลงนะ
อ่ะโชว์หน่อยก็ได้อ่ะ
อายแล้ว
อ่ะผมซื้ออันละสิบสามบาทอ่ะโชว์โชว์ต่อโชว์ต่อผมเออเออ
จริงเหรอ คุณคุณปลอบใจผมหรือเปล่านี่
เออโชว์ต่อผมจะเชิดชูคุณอย่างดีเลยอ่ะ
ชมชม
อ่ะโอ้แจ๋วเท่าไหร่นะ
ห้าบาท
ถูกจังเลย
อืม
อืม
ไอ้ยะคุณไปได้มายังไงเนี่ยหมดกล่องนะไม่ใช่ไม่ถึงร้อยเหรอ
สั่งออนไลน์ดิ ห้าสิบบาทห้าสิบเจ็ดบาท
ห้าสิบบาทเอง
หมดกล่องนี่
รวมค่าส่งค่าส่งเจ็ดบาท
นะ
อืมอ๋อค่าส่งเจ็ดบาทเองเหรอ
เจ็ดบาทเพราะว่าผมมีโค้ดบาร์โค้ดส่วนลด
อืม
อ๋อ
อืม
มีส่วนลดค่าส่งด้วยนะครับ
เก็บไว้
อืมแล้วคุณ
เผื่อคุณอยากใช้งานผม
ใครต่อ
มาขายต่อผมก็ได้ผมขายเท่าทุนห้าบาทถ้าใครอยากใช้อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
อืม
เหรอ
เออนี่
นึกว่าขายสิบสาม
แล้วผมไม่ได้ซื้อมาขายเอากำไรอะไรผมก็แบ่งแบ่งซื้อมาแบ่งกันผมขอแค่ทุนคืนห้าบาท
อ่ะ อื ม
อื
อืม
เผื่อพวกคุณอยากใช้งานผมมีเยอะไง
ม
อืมเอาต่อไฟ
ผมก็ใช้ประมาณสามสี่อันผมไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นหรอกอ๋อ
ผมไม่ไม่อยากต่อเพิ่มหรอกผมอยากให้อันที่มันมีอยู่นะเสร็จก็พอแล้ว
อ๋อโอเค
ใช่
อ๋อ
ฮะ ปิดแล้วเหรอ ไม่พูดต่อเหรอ ไม่ไม่ถามอะไรสักหน่อยเหรอ
มีอย่างอีกวะมีอย่างโซอีก
อื่นฮะไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อ่า หมดของที่จะโชว์แล้ว
ไม่มีแล้ว ไปไป
อืม
ขอบคุณมากๆที่แวะเวียนมาเซอร์ไพรส์ผม
เรียบร้อยครับผม
เอ้าแล้วแล้วหาปลาเราเหรอไม่ได้หาใช่ไหม
ฮะ
ปลามันอยู่ตรงนี้นะ
ปลายังไม่เจอ
ปลาอยู่ตรงนี้
ปกติมันจะแหวกกอข้าวมาเลย
ใช่
ตรงนาเนี่ยเหรอ
อืม
หาบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
เออ
ไปส่องดูดิ
บุ๊บมาเลย
มีหรือเปล่า
ดูดูก่อนดูก่อน
ไปส่องดูเช็คของก่อน
มันจะเห็นง่าย
ดูกัน
เพราะเราเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว เรียกปลามา
กุ๊ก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 
ไอ้ย่า เสียงเรียกปลา
อืมเป็นปลาพันธุ์ไหน
เหมือนจะส่งสัญญาณมาว่าอยู่ตรงนี้
เรียกเรียกเรียกนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่มีนะ เหมือนมีปลาหางนกยูง
ปลาหางนกยูงเลย
ไปดูก่อนนะพี่
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่เอฟ
ยังไม่เห็นไม่เห็น
เอฟท่าน
ปลาซิวปลาซิว
บ่ บ้านมันเป็นตัวสีทองทองเด้
ก็มา
แม่นบ่เออนี่เฮ้ยแสดงว่าใช่นั่นน่ะ
ร่วมแสดงความยินดีนะกับพี่เอกเนาะ
ปลาน้อยๆอยู่
ตัวนั้นน่ะ
อ่ะโอเคครับพี่น้องนะคงจะไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วล่ะ ฝากไว้เท่านี้ครับผม
ก็เรา
สวัสดีครับ